สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันในเกม Heartopia เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับเกมแนว lifesimulation เกมแนวจำลองชีวิต ซึ่งในตัวเกมเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างบ้าน ทำฟาร์ม ตกปลา ทำอาหาร ส่องนก จับแมลง เลี้ยงแมว แล้วก็เลี้ยงน้องหมาได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะ ซึ่งในตอนนี้ตัวเกมก็ใกล้จะเปิดแล้ว วันนี้ราฟี่ก็เลยอยากจะมาลองทำชุดนักเรียนในเกม Heartopia เซิร์ฟจีนดู ถ้างั้นเราไปลองทำกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน Let's go แท้แดมาแล้วมาแล้ว น่ารักไหมคะ แล้วก็กดตรงพู่กัน แล้วเราก็มาเลือกว่าชุดนักเรียนมันลักษณะประมาณไหน ราฟี่ก็เลือกตรงนี้แล้วก็ แล้วก็มาตั้งชื่อชุดที่เราจะทำนะคะ ราฟี่ก็ตั้งเป็น School Uniform ก็คือยูนิฟอร์มของนักเรียนใช่ไหม อืม ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย พอเรากรอกชื่อเสร็จใช่ไหม เราก็จะต้องมากดข้างล่างอีกทีนึงเพื่อยืนยัน เข้าสู่หน้าการวาดหรือปรับตกแต่งเสื้อ เมื่ออยู่ตรงหน้านี้แล้ว ราฟี่ก็เลยกดเล่นดูเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆว่ามันใช้อะไรยังไงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นขยายแล้วก็ ยืดหดเพื่อที่จะดูว่า เออ เราวาดมันเป็นยังไง มันอยู่กึ่งกลางไหม มันอยู่ระหว่างตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ อืม นี่ก็จะเป็นการขยับขยายเข้าไปอีก ก็จะเราก็จะได้เห็นถึงช่องตารางเวลาเราวาดหรือเราจะแบ่งให้เท่ากัน ส่วนเครื่องมือตรงนี้ก็จะเป็นการบอกว่า เอ่อ อันแรกจะเป็นด้านหน้า อันที่สองเป็นด้านหลัง อันที่สามเป็นแขนซ้าย อันที่สี่เป็นแขนขวา เราจะเริ่มที่ด้านหน้าก่อน แล้วก็มาติ๊กตรงเครื่องมือ ตรงนี้จะแบ่งเป็นกึ่งกลาง เวลาเราวาดข้างเดียวมันจะทำให้อีกข้างหนึ่งวาดเท่ากัน เรามาลองทำดู นี่ อ่ะ เห็นไหม เราขีดแค่ข้างเดียวแต่อีกข้างนึงเหมือนก๊อปมาเลย เห็นไหม มันจะทำให้ภาพที่เราวาดมันออกมาเท่ากันทั้งสองข้างเลยนะคะ เราก็ติ๊กตรงยางลบแล้วเราก็มาลบ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการกดย้อนกลับตรงนี้นะคะ ได้ทั้งสองแบบอยู่ที่ว่าถ้ามันขึ้นว่าบันทึกแล้วเราก็ไม่สามารถกดลูกศรย้อนกลับได้ เพราะฉะนั้นมันมีสองแบบที่เราจะทำก็คือกดยางลบลบกับกดลูกศรย้อนกลับได้นะคะทุกคน ลืมบอกไปเลยเครื่องมือที่เป็นสี่เหลี่ยมๆอยู่ข้างๆกับที่เป็นเส้นขีดตรงกลางนะคะ ตรงนั้นคือเราสามารถกดให้มันขึ้นเป็นสีขาวแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นตารางเล็กๆให้เราได้ดูแล้วก็แบ่งเส้นเวลาเราจะวาดให้มันเท่ากันได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มลงมือวาดกันแล้วนะคะ ซึ่งสีที่เราจะใช้วาดคอเสื้อก็จะเป็นสีเทาแล้วก็ไล่ระดับสีนะคะ ซึ่งเราก็จะมาติ๊กตรงเครื่องมือแบ่งครึ่งกลางนะคะ เพราะว่าเราวาดคอเสื้อมันจะทำให้วาดข้างเดียวแต่อีกข้างมันก็จะเท่ากันเหมือนกัน นี่ เราต้องกะระยะด้วยนะคะ ใช่ ส่วนช่องเนี่ย ลาฟี่นับเป็นช่องที่ห้า แล้วก็เริ่มวาดลงมาเลยค่ะ อืม ต่อไปเราก็มาเอาสีเทาเข้มขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อที่จะทำเงาตรงคอเสื้อ อืม นี่ แล้วก็วาดตามเส้นเดิมเลย อุ๊ยอุ๊ย <laughs> แล้วก็กดลูกศรย้อนกลับ อืม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะมีแสงและเงา อืม ส่วนต่อไปก็จะเป็นโบใช่ไหม ขาดไม่ได้เลย ยูนิฟอร์มนักเรียน แล้วฟี่เลือกเป็นสีน้ำเงินเข้ม อืม อ่า แล้วก็มาเริ่มวาด จินตนาการว่าประมาณนี้ อืม แต่ง่ายสุดคือการนับระยะช่องสี่เหลี่ยมผืนเล็กๆ ตรงนี้เห็นไหม แล้วลาฟี่ก็จะเว้นช่องสองช่องเอาไว้ข้างในเพื่อที่จะทำเป็นกระดุม เพราะว่าโบมันจะต้องมีกระดุมใช่ไหมล่ะ โบชุดนักเรียนของผู้หญิง เราต้องเว้นระยะห่างด้วย นี่ก็ประมาณนี้ ได้รูปร่างเป็นโบหรือยังคะทุกคน อืม แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ smooth หรือว่าเริ่ม smooth ขึ้นแล้ว อ้อ โอเค ลาฟี่ลืม นี่เห็นไหม ถ้าเรานับช่องผิดมันก็จะทำให้โบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาจะทำเราต้องนับแล้วก็แบ่งช่องดีๆนะคะทุกคน อันนี้ลาฟี่เว้นระยะเป็นห้าช่อง อืม ส่วนกระดุมเห็นไหม ถ้าเราไม่ติ๊กเครื่องมือตรงกลางออกมันจะทำให้การลงสีของเรามันก็จะก๊อปไปอีกข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องติ๊กออกแล้วก็มาเลือกสีเทา แล้วฟี่เลือกสีเทาแบบขาวๆมาใส่อีกช่องนึง อีกช่องนึงเราเว้นไว้ มันจะได้เป็นแสงและเงา ส่วนตรงช่องกระดุม ลาฟี่ก็ใส่สีเทาเหมือนกัน แต่เป็นเทาอ่อนแบบอ่อนมากๆ อืม เราก็ขีดลงไป เพราะว่าเราติ๊กเครื่องหมายแบ่งครึ่งกลางระหว่างเสื้อมันเวลาเราขีดแค่ข้างเดียวมันก็จะก๊อปอีกข้างนึง นี่เห็นไหมคะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็มา เอ่อ ปักชื่อเสื้อกัน ชื่อเสื้อก็ต้องใช้สีเดียวกันกับโบ ใช่ไหม ต้องมาวัดระยะแล้วก็ใส่จุด อืม ตั้งเป็น Heartopia เพราะว่าลาฟี่ก็เห็นในกลุ่มเขาก็ตั้งเป็นชื่อ Heartopia แล้วก็ใส่ชื่อย่อไปเลย เอช ที อืม นี่ แต่ว่าลาฟี่ลืมเห็นไหม ถ้าเราไม่ได้ติ๊กที่ก๊อปออก ถ้าเราไม่ได้ติ๊กเครื่องมือที่เราใช้แบ่งครึ่งกลาง มันก็จะขึ้นทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องติ๊กออกก่อนแล้วก็มาเขียน <laughs> นี่ โอเค เป็นไงคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเสื้อนักเรียนแล้วใช่ไหม เรามาทำกระดุมให้เสื้อกันเถอะ กระดุมเหมือนเดิมค่ะ ลาฟี่ก็จะไล่ระดับสีเหมือนเดิม แสงและเงา ใช้สีเทาเหมือนเดิมเลย แล้วก็นับช่องเว้นระยะห่าง กะให้มันเท่าๆกัน อันนี้คือเล่นแสงเงา <laughs> ให้มันดูเป็นกระดุม แล้วฟี่ก็นับช่องไปแล้วก็ นี่แบ่งให้มันเท่าๆกันนะ ถ้าเราแบบว่าทำแบบไม่นับใช้แบบกะเอามันน่าจะไม่เท่ากัน แต่เขามีตารางให้เราแล้ว เราต้องนับตามตารางมันจะได้ดูแบบว่า ดูเท่ากัน ดูสวย อืม อุ๊ย <laughs> ใช้สีผิด เดี๋ยวไม่เป็นไร เราก็เอาสีตัวนี้มาใส่ได้ นี่ เรียบร้อย แล้วเราก็มานับอีกกระดุมเม็ดสุดท้าย ฮึบฮึบ อืม อันนี้คือใส่สีผิดแต่ขอไปย้อนนับก่อนกลัวว่าตัวเองจะนับผิดช่องนะคะ อ่า นี่เราใส่สีผิดไม่เป็นไร เราสามารถแก้ได้ ง่ายๆ ข้างล่างแล้วฟี่ใส่แบบว่าวาดเกินขีดไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราสามารถลบออกได้ แล้วก็มันไม่ติดเสื้อนะคะ ต่อไปเราทำกระดุมเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะแบ่งนับตามช่องอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาทำเป็นกระเป๋าเสื้อใช่ไหม กระเป๋าเสื้อนักเรียนเนี่ย เขาจะมี เอ่อ กระเป๋าเสื้อนักเรียนอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเสื้อของนักเรียนชายก็จะอยู่ข้างบนตรงหน้าอกใช่ไหมคะ อืม นี่ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้สีเทาเหมือนเดิม แล้วก็ไล่ระดับสีแสงเงา ใส่สีเทาเข้มๆขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ทำเป็นเงาของกระเป๋าเสื้อ เรียบร้อยแล้วเราก็ลอง นี่เราลองหดดู เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ยืดขยายใหญ่เพื่อที่จะวาด แล้วก็ลองแบบว่าทำให้มันเล็กลงเพื่อที่จะดูรายละเอียดตรงนี้เราก็ลบออกได้หรือไม่ลบก็ได้นะ เพราะว่าไม่มีผลกับเสื้อ นี่เป็นไงคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยข้างหน้านะคะเนี่ย เราทำข้างหน้าเสร็จแล้วต่อไป อ่า ไปทำข้างหลังกันต่อ นี่เราก็มากดตรง ตรงนี้เพื่อที่จะเลือกทำข้างหลัง เพราะว่าอันแรกจะเป็นข้างหน้า เรานับจำนวนช่องว่าเรานับไปกี่ช่องแล้วเราถึงจะลงสี เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มากดตรงที่ที่เดิมเลย เพื่อที่จะเลือกไปวาดคอเสื้อข้างหลังต่อ อืม แล้วก็มาขยายขยายขึ้น แล้วก็เหมือนเดิมเลย ติ๊กตรงเครื่องมือที่เป็นช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ติ๊กตรงเครื่องมือที่เป็นแบ่งครึ่งกลาง เพื่อที่จะทำให้คอเสื้อนั้นมันเท่ากัน เรานับไปสี่ช่อง ช่องที่ห้า เราก็ลงสีเหมือนเดิมเลย สีเทาอ่อน อืม แล้วก็นับระยะ ใช่ ก็ประมาณนี้ ลองนับดูก่อน โอเค เรากะประมาณนี้แล้วใช่ไหม เราก็ขีดไปสักหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็มาติ๊กตรงสีเข้มเหมือนเดิม ทำแสงเงา ถ้าเรารู้สึกว่าเราใส่ผิดใช่ไหม เราก็กดลูกศรย้อนกลับได้ หรือเราจะใช้ยางลบก็ได้ อุ๊ย <laughs> เห็นไหม เห็นไหม อ๋ออ๋อ <laughs> ก็เป็นอันเสร็จแล้วเราก็เช็คอีกทีนึงว่ามันตรงไหม มัน มันโอเคไหม มันดูเป็นรูปเป็นร่างเป็นคอเสื้อข้างหลังไหม เสร็จแล้วเราก็มาดูตรง ตรงนี้ก็จะเป็นแขนซ้าย แต่ว่าแขนเสื้อของชุดนักเรียนมันไม่ต้องวาดอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คตรงนี้ นี่ ตรงนี้เราสามารถกด พรีวิว ดูได้ว่า เอ้ย มัน เราต้องแก้ตรงไหนไหม หรือว่ามันโอเคแล้ว แต่ลาฟี่รู้สึกว่ากระเป๋ามันควรจะเอาขึ้นอีก ส่วนคอเสื้อหรอดู ลาฟี่อยากจะขยับคอเสื้ออีกนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราก็มาเข้าตรงที่เดิม เพื่อที่จะมาแก้คอเสื้อนะคะ ขยายไปเลย อันนี้เราจำไม่ได้ว่าต้องกดกลับไหม เราก็กดตรงยางลบแล้วก็มาลบ อืม ลบตรงที่เราอยากจะปรับเปลี่ยน ลาฟี่อยากจะให้มันแบบว่าลงมาอีก เพราะฉะนั้นลาฟี่ก็เลยลบ แล้วเวลาที่เราจะวาดเหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้องไปติ๊กตรงรูปดินสอ นี่ เลือกสีด้วยนะ อย่าลืมเลือกสีกัน อันนี้กำลังเพ่งเล็งนับตารางแล้วก็กะระยะว่ามันเท่าไหม ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ลองนี่กดดู มันน่าจะโอเคกับระยะแล้ว เดี๋ยวเพิ่มสีเข้าไปอีกนิดๆหน่อยๆใส่แสงเงา ถ้ายังไม่ใช่ก็ลบ <laughs> เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันคะทุกคน <laughs> อืม ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย อ๋อ รู้ละ ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ แล้วก็นับจำนวน อืม ใช่ ต้องใส่เงา แล้วก็นี่ ใส่เงาอีกอันนึง เท่ากันแล้ว นี่เราขยับลงมาอีกประมาณหนึ่งช่องใช่ไหม แล้วก็มาเช็คอีกทีนึง โอเคยัง แล้วพี่ว่าโอเคแล้วนะ เมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันดูคอเสื้อมันสั้นๆไป ตอนนี้โอเคแล้วล่ะ เห็นไหม เห็นไหม โอเคแล้ว เดี๋ยวเรามาปรับกระเป๋าเสื้อกัน กระเป๋าเสื้อจะอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่ข้างหน้า ใช่ แล้วเราก็มาปรับกระเป๋าเสื้อกันค่ะทุกคน เสื้อเราใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะเป็นเสื้อจริงๆแล้ว แล้วฟี่จะขยับขึ้นไปอีกช่องนึงนะคะ แล้วก็ลบขีดที่เราไม่ต้องการออกไป เหมือนค่อยๆลบทีละเส้น แล้วก็ขยับขึ้นขยับขึ้น ทีละช่องตาราง ทีละแถว อืมลบเงาออกไป แล้วเราก็เพิ่มเงาเข้าไปอีก นี่ อันนี้คือการขยับกระเป๋าขึ้นนะ แล้วพี่ใส่เงาเกินหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> นี่เห็นไหมมันขึ้น ขึ้นไปแล้ว แล้วพี่ว่าอันนี้โอเคแล้วนะ อืม ขยับขึ้นไปประมาณตารางหนึ่ง ตารางแถวหนึ่ง ใช่ใช่ เสร็จแล้วทุกคนคะ มันดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วใช่ไหม หรือว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่โอเค เดี๋ยวเราพี่ขอลองใส่ขีดตรงนี้อีกดูซิว่ามันจะโอเคไหม อืม เราพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคนคะ <laughs> เราก็กดลูกศรย้อนกลับไปเลย แล้วก็มาเช็คข้างหลังอีกทีนึง โอ้ <laughs> แขนเสื้อไม่น่าจะต้องวาดอะไร แขนซ้ายแขนขวา น่าจะ อืม โอเคแล้วใช่ไหมคะ อ่า เราวาดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ขั้นตอนต่อไป นี่ ตรงนี้จะเป็นการกดบันทึก เราทำเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเลย แล้วก็กดกลับไป ออกจากโหมดในการวาดภาพ เสร็จแล้วเราก็ไปที่โต๊ะคราฟนะคะทุกคน อุ๊ย ได้ของขวัญ ฮึบ เราจะพลาดไม่ได้นะคะ ฟองสบู่ของขวัญเนี่ย มา มาที่โต๊ะคราฟนี่ เราก็กดตรงที่เป็นกันรูปกรรไกรรูปเสื้อ แล้วเราก็มาติ๊กว่าเราวาดในรูปเสื้อตัวไหน อ่า อันนี้จะมีชุดนักเรียนที่ราฟี่ทำไว้แล้ว ราฟี่ทำเป็นกระเป๋าข้างหน้านะคะ ใช่ กระเป๋าหน้าอก ซึ่งมันเป็นเสื้อของผู้ชาย บางทีราฟี่อยากจะวันดีคืนดีอยากจะแต่งเป็นผู้ชายก็มีชุดนักเรียนของผู้ชาย อืม นี่ อันนี้เราก็ติ๊กแล้วก็มันต้องใช้บัตรสีชมพูอันนี้ในการในการคราฟเสื้อนะคะทุกคน นี่เรียบร้อย เราได้เสื้อนักเรียนมาแล้วค่ะทุกคน งั้นเราไปลองแต่งตัวกันดีกว่า เข้าไปข้างในบ้านดีกว่า มา <laughs> จะเป็นยังไงนะ เรามาติ๊กตรงแท็บ อืม แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเลื่อนดูว่าชุดที่เราคราฟเมื่อกี้อยู่ตรงไหนเอ่ย อืม อันนี้เป็นกระเป๋าเสื้อข้างหน้าตัวนี้ นี่ เป็นไงคะทุกคน เรามาเลือกกระโปรงกัน กระโปรงมีสีดำก็น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้ว อืม เรามาดูรองเท้ารองเท้า นี่เอาตัวนี้เพราะว่ารองเท้าอันนี้ลาฟี่ก็คราฟเองเหมือนกัน แค่เราเอารองเท้าเราเลือกรองเท้าสีขาวมาแล้วเราก็ไปลงสี แล้วก็มาคราฟที่โต๊ะคราฟเหมือนกัน อืม นี่เรียบร้อยทุกคน สวยไหมสวยไหม อันนี้ถุงเท้าสูงมาก ยาวมาก <laughs> แต่ใส่แบบกลางๆดีกว่าเนาะ อืม น่ารัก เห็นไหมเห็นไหม เกมที่น่ารักเล่นแล้วใจฟูต้อง Heartopia แล้วล่ะค่ะทุกคน อันนี้ลาฟี่ขอมาเลือกทรงผมกันนะ อุ๊ย อันนี้ผมสั้น อันนี้ผม ผมอยากทรง ผมบลอนด์ อุ๊ย อันนี้ดูเหมือนนักเรียนจริงๆ ที่แบบว่าผมถูกระเบียบนะ แต่ลาฟี่ชอบผมแบบว่ามัดเอาแบบนี้มันดู มันดูเรียบร้อยดูน่ารัก อืม แต่ก็ถ้าเป็นราฟี่มันต้องเป็นสีทองใช่ไหม นี่เรียบร้อยทุกคนคะ กลายเป็นนักเรียนไปแล้ว โอเคไหม <laughs> น่ารักจังเลย ไหนราฟี่ต้องลองเอาแว่นออก แล้วก็ลองมาเลือกดู อืม อยากได้กระเป๋าสะพายหลังแต่ไม่มี เอากระเป๋าอันไหนดีที่มันเข้า น่าจะเป็น น่าจะต้องเป็นกระเป๋าเครื่องดนตรีแล้วล่ะ นี่ให้มันดูเป็นเด็กเรียนนิดนึง ชอบเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ อือหือ น่ารักไปอีกใส่โบ อืม ใส่หูแมวดีไหมนะ เนี่ย พอทำเสร็จแล้วเราก็มาแบบว่าปรับตกแต่ง อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก ชอบไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ มันดีต่อใจมากๆ อืม ไม่ใส่ กดบันทึก ฟึบ เอาแว่นตาออกแล้วก็สะพายกระเป๋าเครื่องดนตรี อ่า สะพายเครื่องดนตรีเสร็จแล้ว อืม เปลี่ยนทรงผมดีกว่าเนาะ เอาเป็นทรงผม ทรงผมลอนลอน แล้วเราก็มาเปลี่ยนสี มันต้องไล่ ไล่แสงเงาระดับสีสิ เออ แล้วก็ใส่สีชมพูตรงปลายนี่ไง เรียบร้อย แท้แด <laughs> ต้องรู้สึกว่าบนผมมันโล่งๆไป แล้วก็ใส่แว่นตาให้ดูเป็นเด็กเรียนนิดนึง ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าลาฟี่ต้องใส่แว่นไง อืม เป็นคนสายตาสั้น อืม ใส่อะไรดีนะ ใส่โบดีไหมนะ อืม หูแมว ใส่อะไรก็น่ารัก เอาอันนี้ไหมทุกคน อันนี้เนาะ สีมันจะได้ตัดกันกับผม แล้วก็ เอ่อ กระเป๋าดนตรี อืม อันนี้เรียบร้อย เรากดบันทึกแล้ว ก่อนอื่นเลย ลาฟี่ขอไปหาเลาะถ่ายรูปดีกว่า ใส่ชุดนักเรียนแล้วเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปหาสถานที่ที่ถ่ายรูปกันดีกว่า เข้าไปในเมืองดีกว่าเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์สีชมพูคู่ใจ ไป งั้นๆไปเลยค่ะ เข้าไปหาถ่ายรูปในเมือง อุ้ยใครยืนอะ <laughs> เข้าเมืองไปถ่ายรูปกัน อันนี้เซิร์ฟจีนหิมะหยุดตกพอดี เพิ่งหยุดตกไป มันก็เลยเป็นพื้นที่สีขาว เต็มไปด้วยหิมะ สวยไหมคะ ลาฟี่ว่าจะเลือกตรงนี้เพราะมันมีลูกโป่ง ที่เขาจัดวันคริสต์มาส แล้วก็ตรงนี้ดูลักษณะคล้ายๆแบบหอสมุดเนาะ เออ ให้มันเข้ากับธีมชุดนักเรียน นี่ แอคท่าไปแล้วหนึ่ง <laughs> ถ่ายเก็บไว้ น่ารัก นักเรียนที่น่ารัก นี่ ภาพที่ได้ก็น่ารัก อันนี้เหรอ กระโปรงมันเปิด <laughs> ไม่ถ่ายไม่ถ่าย ชอบท่านี้มากเลย ยิ้มดูน่ารัก และนี่คือภาพที่เราได้มา แล้วก็เซฟลงเครื่องเลย ชอบเกมนี้แหละ แต่งตัวน่ารักน่ารักแล้วสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้ โหลดลงเครื่องก็ได้ นี่ ถ้าถามว่าความจำเต็มเพราะอะไรไม่ต้องนะ ไม่ต้องนึกถึงเลย อันนี้แหละ <laughs> เสร็จเรียบร้อย เราก็เดินทางกลับบ้านกัน เรามาถ่ายรูปเก็บไว้แล้ว เย้เย้เย้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย